สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุรัตนาเกยสันเทีย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้จะมาพูดเรื่องโครงสร้างองค์ประกอบทางเคมีของโลก 1. เปลือกโลกเป็นชั้นนอกสุดและบางสุด แบ่งออกได้เป็น 2 บริเวณคือ 1. เปลือกโลกทวีป 2. เปลือกโลกมหาสมุทร ธาตุองค์ประกอบหลักคือซิลิคอนและอลูมิเนียม 2. เนื้อโลกเป็นส่วนที่อยู่ใต้เปลือกโลก ธาตุองค์ประกอบคือซิลิคอน แมกนีเซียม เหล็ก 3. แกนโลกหรือแก่นโลก เป็นส่วนที่อยู่ใจกลางของโลก ธาตุองค์ประกอบคือ เหล็กและนิกเกิล ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิจาภาพิจจึกวันนี้ จะมาออกนำเสนอเรื่องการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกมี3แบบคือการเคลื่อนที่จากกัน การเคลื่อนที่ชนกัน การเคลื่อนที่สวนกัน และมี3ชั้นคือ เปลือกโลก เนื้อโลก และแก่นโลก เมื่อหินหนืดมีลักษณะเป็นของไหล เคลื่อนไปด้านบน ถูกทำให้เคลื่อนกลับลงเป็นวงจรของการหมุนเวียน กระแสความร้อนเปลือกโลกเคลื่อนที่เป็นแผ่นธรณี จะถูกหินหนืดด้านล่าง ให้เคลื่อนที่ไปในลักษณะทิศทางต่างๆ ในรูปแบบธรณีแปรสัณฐาน และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติทางธรณีวิทยาค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิชาภาเพชรจันทึกเลขที่17ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงฤษฎีกุลมใหม่ วันนี้จะมาพูดเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของโลก โลกมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากผิวโลกมีการเปลี่ยนแปลงธรณีต่างๆทำให้โลกมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกัน ลักษณะผิวโลกมีรูปพรรณสัณฐานที่แตกต่างกัน เรียกว่าภูมิลักษณะ หรือธรณีสัณฐาน ซึ่งเกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ใช้เวลาหลายพันปี จึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เช่น การผุพังอยู่กับที่ การกร่อน การพัดพา การสะสมตัวของตะกอน โดยมีปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาได้แก่ น้ำ ลม ธาตุน้ำแข็ง แรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งมีชีวิต เอ้ย สิ่งมีชีวิต สภาพอากาศ และปฏิกิริยาเคมี ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุพิชยาเข็มทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2 วันนี้จะออกมาพูดเรื่อง แรง มวล และกฎการเคลื่อนที่ 1. แรง จากการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุในแนวตรง พบว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว 2. มวล สมบัติของวัตถุด้านต่อการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นว่า ความเฉื่อย และเรียกปริมาณที่บอกให้ทราบว่าวัตถุใดความเฉื่อยมากหรือความน้อยมาก ความน้อยว่ามวล 3. กฎการเคลื่อนที่ จากการศึกษาเกี่ยวกับแรงและสภาพการเคลื่อนที่พบว่า ถ้าวัตถุวางนิ่งอยู่บนพื้นราบแล้วไม่มีแรงอื่นใดมากระทำต่อวัตถุ วัตถุจะอยู่นิ่งต่อไป หรือถ้าให้แรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากัน มากระทำวัตถุในทิศทางข้ามกัน พบว่าวัตถุยังอยู่นิ่งเช่นเดิม การนำเสนอเท่านี้ขอบคุณค่ะ